สิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่นั้นคือหมู่เกาะฮาวุย อยู่ตอนใต้ของฮาวาย เป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ แต่บนเกาะนั้นกลับมีภูเขาไฟที่เคยสร้างความหวาดผวาให้กับคนบนเกาะแห่งนี้เมื่อนานมาแล้ว
ทำไมวันนี้ถึงคิดจะมาตั้งแคมป์ล่ะ อากาศมันดีนักเหรอ
เปล่า ก็แค่อยากออกมาดูธรรมชาติบ้าง
แต่เมื่อเช้าเหมือนในเมืองจะมีการเตือนเรื่องภูเขาไฟอะไรสักอย่าง เห็นว่ามีเสียงเตือนภัยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยนะ
ช่างมันเถอะน่า ช่วยฉันกางเต็นท์เถอะ
จ๊ะเอ๋ตัวเอง
นี่ ฉันฝันไปหรือเปล่า ภูเขาไฟพูดได้
ชะชะฉันไม่ได้เห็นคนเดียวสินะ แก ไม่สิ คุณคือใคร
ก็เห็นอยู่ว่าภูเขาไฟไงเจ้ามนุษย์
โอ้ใช่ คุณคือภูเขาไฟที่เคยสร้างภัยพิบัติระดับหมอลำเมื่อหลายปีก่อนหรือเปล่า
ใช่ ฉันภูเขาไฟ แต่พิเศษตรงที่เป็นรูปโล่ ฉันเกิดจากการซ้อนทับของลาวาที่ปะทุไม่รุนแรง
ชื่อไม่เห็นเท่เลย
แต่ลาวาที่ไฉลออกมาน่ะมันกว้างมากเลยนะ
ดูจากลักษณะแล้วคุณไม่เห็นสูง
แต่ฐานเขากว้างนะ
ขอบคุณมาก
แต่แต่ความชันเขาก็น้อย
อย่าไปพูดแบบนั้นสิ ดูท่าภูเขาไฟจะเริ่มอารมณ์บ่จอยตั้งแต่แกไปบูบี้ชื่อเขาแล้วนะ
ใช่ และฉันจะปะทุซะตอนนี้เลย
เดี๋ยว
จำไว้เจ้าเด็กน้อย หาทางเอาตัวรอดเอานะ แนะนำสักนิดนึงละกัน พยายามอยู่ที่สูงและเหนือลมไว้ล่ะ
เฮ้ย วิ่งเร็ว เข้าไปในเมืองหาที่สูงกัน
ประกาศนะคะ หมดเวลาพักของนักเรียนชั้นม.ต้นแล้วค่ะ ถึงเวลาพักของพี่ๆม.ปลายแล้วนะคะ นักเรียนชั้นม.ต้นรีบขึ้นชั้นเรียนด่วนค่ะ เหลืออะไรให้พี่เขากินหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประกาศ ประกาศ เกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดเหตุฉุกเฉิน ภูเขาไฟกำลังปะทุ ลาวาไหลออกเป็นบริเวณกว้าง ขอให้ประชาชนหาที่สูงและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นด้วย
แกก็ไม่น่าไปว่าเขาอย่างนั้นเลย
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแผ่นดินไหวนะ
ประกาศนะคะ ครั้งที่สามสิบแล้วค่ะ นักเรียนที่ทำกระเป๋าเงินหล่นหาย ที่ร้านโซบะยากิ ขอแจ้งประชาชนทุกท่าน ขณะนี้ภูเขาไฟได้หยุดประทุแล้ว โปรดตรวจสอบบุคคลใกล้เคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง ณ เวลานี้ เตือนแล้วนะ
เราสองคนรอดแล้ว
น้องคุยอยู่กับใครอะคะ
เพื่อนผมนั่นไง อ่ะ อ้าว แกก็ไม่น่าไปว่าเขาอย่างนั้นเลย
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแผ่นดินไหวนะ
ระหว่างที่ออกจากป่านั้น เอกับบีได้พลัดหลงกันในป่า แล้วระหว่างนั้นเอง เอก็สะดุดล้มลงหิน และก็โดนหลอมเหลวด้วยการละลายของลาวา ทางผู้บรรยายขอแสดงความอาลัยต่อคนนี้อย่างสุดซึ้ง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ในอากาศยังคงมีกลุ่มควันที่พวยพุ่งจากภูเขาไฟอยู่ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่ตามกลับมานั้นจะเป็นแร่ธาตุอันล้ำค่า และน้องภูเขาไฟลูกโลก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ กระตุ้นเศรษฐกิจของหมู่เกาะฮาวุยต่อไป